Hi everybody. Hi everybody. Welcome to Teacher O Channel. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรียนภาษาอังกฤษ เราไม่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ค่ะ วันนี้ teacher จะมาสอนคำศัพท์ คำศัพท์วันนี้ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ปกติเราจะรู้แต่คำศัพท์ father คุณพ่อใช่ไหมคะ mother คุณแม่ sister พี่สาว brother พี่ชายน้องชายใช่ไหมคะ วันนี้เรามาลองดูคำศัพท์คำอื่นบ้างนะคะ ว่าฝรั่งเขาใช้อะไรกันบ้าง ค่ะ ปกตินะ ถ้าคนในครอบครัวของเราไปแต่งงานกับคนอื่นคำศัพท์เหล่านั้นจะใช้ว่าอะไรบ้าง วันนี้เราลองมาดูกันนะคะ Members of the family สมาชิกในครอบครัวค่ะ คำแรกนะคะ father in law แปลว่า พ่อสามี พ่อภรรยา คำที่สอง mother in law แม่สามี แม่ภรรยา คำที่สาม brother in law พี่เขย sister in law พี่สะใภ้ daughter in law ลูกสะใภ้ stepfather พ่อเลี้ยง stepmother แม่เลี้ยง stepson ลูกเลี้ยงที่เป็นผู้ชายนะคะ stepdaughter ลูกเลี้ยงที่เป็นผู้หญิง ค่ะ นี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวที่นอกเหนือจากคำศัพท์ที่เราได้เคยเรียนรู้นะคะ ค่ะ ภาษาอังกฤษ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องท่องศัพท์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye.